I'm gonna marry the night. I won't give up on my life. I'm a warrior queen with passionate need tonight. I'm gonna marry the dark. I'm gonna make love to the stars. I'm a soldier to my own emptiness. I am a winner. I'm gonna marry the night. I'm gonna marry the night. I'm gonna marry the night. I'm not gonna cry anymore. I'm gonna marry the night. Leave nothing on these streets to explore. Mama, Mary, Mama, Mary, Mama, Mary, the night. Mama, Mary, Mama, Mary, Mama, Mary, the night. I'm gonna lay some.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Event Report สุดยอดกิจกรรมมาแล้วนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับกิจกรรมทุกรูปแบบนะครับ ได้เดินทางมาประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่เราต้องการให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ และที่ท่านได้ชมนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Young Choreographer ครับจากความตั้งใจครับของมูลนิธิเพื่อนศิลปะนะครับ ท่านนี้ก็คือคุณพิทยาแพรเฟื่องหรือคุณสัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีชื่อเสียงมากครับเป็น choreographer ที่มีเป้าหมายเป็น choreograph ในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ น้องปอแขกรับเชิญวันนี้คือ
ค่ะ เป็นผู้จัดงานดีๆแบบนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญแขกรับเชิญค่ะ คุณวรารมณ์ปัจฉิมสวัสดิ์ค่ะ กรรมการมูลนิธิเพื่อนศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณซันครับ
สวัสดีนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ ถอดหน้ากากก่อนนะฮะ ครูซัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลกแล้วตอนนี้นะครับ ไปที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยรู้จักครูซันเติบโตจากผลงานของมูลนิธิเพื่อนศิลปะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ครูติ๊บอยู่กับเราวันนี้ครับ เป็นกรรมการมูลนิธิเพื่อนศิลปะนะครับ มาพร้อมกับงาน
ค่ะ มหกรรมการเต้นนานาชาติค่ะ
มหกรรมการเต้นนานาชาติ International
หรือ The International Dance Festival 2014 นะคะ
ครับ
จะเห็นใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี่คงจะได้ดูกันนะคะ
ครับ
ที่อุทยานเบญจสิริ
ครับ
เราเริ่มจากการที่เป็น 1 คืนนะคะ จนเดี๋ยวนี้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ อยู่ที่กรุงเทพและเชียงใหม่
ครับ ครับ
ปีนี้จะอยู่ที่ หอศิลป์กรุงเทพตรงข้ามมาบุญครองเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ศูนย์ศิลปะสดใสพันธุมโกมลนะคะ แล้วก็ที่เชียงใหม่นะคะ อันนี้ต้องมีหลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ Art Center นะคะ หอศิลป์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ช่วงวันที่ 28 นะคะ
ครับ
28 ค่ะ ใช่ค่ะ ของเดือนนี้ที่หอศิลป์ที่เชียงใหม่ค่ะนะคะ
เอางี้ครับคุณติ๊บครับในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเตรียมงาน
ค่ะ
วันนั้นนะครับในงานมหกรรมการเต้นนานาชาติ International Dance Festival 2014 อะไรที่เป็นจุดน่าสนใจเป็นไฮไลท์ของงานนะครับบอกได้เลยว่าเป็นงานที่ถ้าเป็นเรื่องของการโชว์การเต้นนานาชาติ
ค่ะ
การที่คุณจะได้เห็นศิลปะในด้านของการออกแบบ choreograph อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วถือว่าเป็นความภูมิใจเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
แล้วเชื้อเชิญนะครับบรรดา choreograph จากทั่วโลกเนี่ยนะครับมาแสดงที่นั่นหนึ่งในนั้นก็มีคนไทยด้วย นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชมเรื่องนี้ได้ฟังเรื่องนี้กันเต็มๆนะครับแต่ตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมทั่วประเทศไทยที่เขาฝากไว้ในปฏิทินของเราในช่วงนี้เลยก็คือช่วง
ค่ะ
ช่วง Event Calendar ค่ะ
Event Report วันนี้นะครับเราอยู่กับความภูมิใจของคนไทยที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานศิลปะระดับโลกนะครับงานมหกรรมการเต้นนานาชาติ International Dance Festival 2014 จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 14 ครับเชิญเลยครับคุณวรารมณ์ ปัจฉิมสวัสดิ์ในฐานะเป็นกรรมการมูลนิธิเพื่อศิลปะเล่าให้ฟังความตั้งใจในการจัดงานนี้เขาจัดเพื่อ
ความตั้งใจในงานนี้นะคะ จริง ๆ แล้วมูลนิธิเพื่อนศิลปะเนี่ย จุดมุ่งหมาย เน้น ๆ เลย
ครับ
เราสนับสนุน
ค่ะ
คนไทยศิลปินไทยนะคะค่ะตั้งแต่เยาวชนไปจนถึงขั้น professional เลย
ครับ
ค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่คุณซันเนี่ยนะคะเมื่อปีที่แล้วคุณซันเนี่ยก็จะได้รับทุนของมูลนิธิ ที่มาเป็นผู้กำกับท่าเต้นที่เรียกว่า Young Choreographer เนี่ยนะคะซึ่งได้รับทุนแล้วก็ได้แสดงในงานดังนั้นระหว่างที่แสดงใช่ไหมคะก็ได้พบกับคณะ Maya Dance Theater ซึ่งมาจากสิงคโปร์
ครับ
ก็หลังจากนั้นโอ้โหเขาก็ปลื้มทุกคนผู้ชมนะคะตัวเองก็ปลื้ม
ครับ
piece ของคุณซันมากๆดังนั้นแล้วก็หลังจากนั้นแล้วปีนี้คุณซันไปสิงคโปร์มาแล้ว5เที่ยว
ครับ
ไปทำงานกับคณะนี้พร้อมด้วยไม่ใช่แค่เป็นนักเต้นแต่ก็เป็น ผู้กำกับในการแสดงที่จะกลับมาแสดงที่เมืองไทยเนี่ยนะคะคือ
ครับ
Random Chapter ในวันอาทิตย์ที่ 30 ที่หอศิลป์กรุงเทพดังนั้นแล้วอย่างนี้ค่ะนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่าง
ครับ
ที่มูลนิธิเพื่อนศิลปะสนับสนุนคนไทยแต่ก็จะมีโครงการการศึกษาที่เต็มรูปแบบด้วยนะคะค่ะ
ครับ โอเค แสดงว่าวัตถุประสงค์ของเรานะครับถ้าจะ
ค่ะ
แยกเป็นข้อๆก็คือ 1. เปิดโอกาส
ค่ะ
ให้กับคนไทยเด็กไทยเยาวชนไทย
ค่ะ
ที่มีความรู้ในเรื่องศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแขนงด้านของการ
ค่ะ
choreograph การออกแบบท่าเต้น
ค่ะ
ค่ะ
หรือการ performance การแสดงเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ได้แสดงต่อหน้าสายตาของศิลปิน ระดับโลก จะว่างั้นก็ได้
ใช่ถูกเพราะว่าการที่เราจัดมหกรรมการเต้นนานาชาติใช่ไหมคะอย่างปีนี้เนี่ยจะมี10คณะคือตลอดมาเนี่ยก็จะมี10คณะบ้าง12คณะบ้างจาก
ครับ
หลายๆประเทศที่มาแต่นั่นเลยคือเป็นการที่เรียกว่าขอใช้คำว่า
ครับ
network
ครับ
เพราะว่าถ้าเผื่อศิลปินเมืองนอกมาก็ต้องพบศิลปินคนไทยไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือเป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพเมื่อเขาพบกันแล้วเขาก็ได้รู้จักกันใช่ไหมคะก็ได้ทำงานต่อไปกันในอนาคต
ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นเวทีเป็นโอกาสครับ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้การสัมภาษณ์นะครับจะมีภาพการนะการแสดงด้านศิลปะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับการออกแบบโดยครูซันให้ครูซันเล่านิดหนึ่งว่าภาพที่ได้ชมอยู่นี้การแสดงนี้สื่ออะไรครับ
ค่ะ
ก็คือพยายามบอกกับ คนที่ดูว่า โลกเรามันไม่ได้สวยขนาดนั้นคือ อธิบายแบบไหนดีก็คือว่าเราอาจจะมีความสุขชีวิตดี แต่ที่จริงอ่ะโลกมันกำลังเหมือน มันมีความว่าlike evil เยอะมากครับ ก็คือเหมือนอยาก ให้คนดูว่าตอนมีสงครามคือมันรู้สึกแบบไหนบ้าง คนฆ่ากันสู้กันมีความรู้สึกว่าผิดหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ใช่
คือรู้สึกว่าการแสดงนี้นะถ้าเอาแบบเราไม่เคยได้ทราบที่มามาก่อนเนี่ย
ครับผม
ตีความจากการเห็นท่าทางน้องโอปอรู้สึกไงฮะ
ค่ะ ตอนแรกที่ดูค่ะรู้สึกว่าเหมือนกับกำลังกังวลแล้วก็ป้องกันอะไรบางอย่างอยู่จากท่าทางรวมถึงในเรื่องของการแสดงความรู้สึกแล้วก็ลมหายใจของครูซันด้วยคือทุกสิ่งทุกอย่างถ่ายทอดออกมารวมกันหมดเลย
ลมหายใจด้วยเหรอ ลมหายใจด้วยเหรอ
ครับผม
ใช่ค่ะเพราะเมื่อสักครู่นี้ที่ดูได้ยินเสียงลมหายใจของครูซันเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณ
<laughs> ขนาดใส่หน้ากากนะคะ
เวลา
ใช่
เนี่ย
เขาดูโชว์เนี่ยเขาไม่มีใครไปดูลมหายใจนะฮะ
ค่ะ
ไม่จริงค่ะเพราะการดูการแสดงของ
จริงเหรอฮะ
contemporary เนี่ยนะคะเพราะจริงๆแล้วการแสดงแบบนี้คือง่ายๆ
ครับ
ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่า ร่วมสมัยคำว่า contemporary คือการ
ครับ
อะไรคือร่วมสมัยถูกไหมคะนั่นคือศิลปินเนี่ยนะคะก็จะแสดงความคิด
ค่ะ
ที่เขาอยากจะ express ผ่าน body ของเขาโดยลมหายใจ body ทุกอย่างหมดเลย
แล้วแต่คนดู
เนื้อเรื่องแล้วคนดูก็ต้องคิดไปด้วยว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเมื่อกี้อาจจะตีความหมายคนละอย่างแต่จริงๆแล้วสื่อของเขาเนี่ยชัดมากๆเลยว่าจริงๆแล้วใช่ไหมในโลกนี้เนี่ยอย่างที่บอกที่มีหน้ากากนี่
ค่ะ
คือมันคือแก๊สพิษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันคือมีสงครามมีอะไรต่างๆยิ่งโลกเราใช่ไหมตอนแรกเขาสวยๆใช่ไหมรำสวยมากเลยอะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่เขาจะบอกคนดูคนดูก็ต้องคิดไปด้วยว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือการดูศิลปะ
ใช่
ดูในมุมมองของน้องโอปอ
สำหรับในแบบ contemporary ใช่ค่ะค่ะ
ดูในมุมมองของผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ใช่
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ศิลปะทำให้เกิดจินตนาการ
ถูกต้องใช่ค่ะค่ะ
จินตนาการที่หลากหลายนี่แหละคือคุณค่าที่ ได้รับมาซึ่งสิ่งที่ศิลปินเขาต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
อ่ะโอเคนะครับนั่นก็คือความตั้งใจที่แสดงไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งจะปรากฏในงานนี้ด้วย
ครับผมใช่วันที่30
โดย เดี๋ยวมาตอกย้ำวันกันนะครับงานมหกรรมการเต้นนานาชาติ
เดือน ใช่ครับ
International Dance Festival 2014 นะฮะจัดวันที่ 21 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมครับที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับอยู่ตรงสี่แยกมาบุญครองนะฮะแล้วก็จัดที่ศูนย์ศิลปะและการแสดงสดใสพันธุมโกมลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจัด 2 จุดนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
2 จุดนะฮะ
ที่กรุงเทพค่ะ
แล้วในวันที่ 28-30 พฤศจิกายนก็จัดที่ศูนย์ศิลปะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าศิลปะสูงมากมายหลากหลายแขนง
ค่ะ
ของไทยเรา
ค่ะ
กลับมาฮะในงานนี้นะครับนะคนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะครับควรจะมี
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนที่ควรจะไป
ทุกกลุ่มได้เลยค่ะคนไหนที่รักนะคะ
ครับ
รักศิลปะแล้วหรือบางทียังไม่รู้จักศิลปะเอ๊ะฉันจะไปทำไมเพราะคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้เนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
เอ๊ะก็ต้องมาถูกไหมจะได้รู้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมของงานนี้เนี่ยนะคะจะมีตั้งแต่เป็นฟรีเวิร์กช็อปฟรีๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวนี้ที่เป็นเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะคะถ้าเกิดเข้ามานะคะตั้งแต่มันจะมีกิจกรรมเช่นเวิร์กช็อปต่างๆของน้องๆ
ครับ ครับ
ไปจนถึงผู้ใหญ่เลยสามารถเข้ามาฟรีได้มีการแสดงที่ฟรีด้วยนะคะค่ะ
ยกตัวอย่างเวิร์กช็อปนิดหนึ่งฮะสอนเรื่อง
ค่ะ สอนเรื่องอย่างเช่นเด็กๆเลยนะคะเราก็ต้องเอากิจกรรมอย่างแรกๆเลยเอาประเภทแบบฮิปฮอปเพราะทุกคนอยากเต้นฮิปฮอปมาก
ครับ
แต่จริงๆแล้วควรจะมาดูโขนมาดูการแสดงคือจริงๆจะเป็นเวิร์กช็อปเลยนะคะโขนก็มีของอินเดียก็มีคาถักก็มี
ครับ ครับ
ค่ะ
มีเยอะแยะไปหมดผู้ใหญ่บางท่านนะคะ ที่อยากฉันอยากรู้ว่าลาตินมันเต้นยังไงเนี่ยมาเลยค่ะเนี่ยจะได้มีโอกาสโอ้โหมีเยอะมากเป็น
โอเค
10 10เวิร์กช็อปที่ฟรีนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ครูที่สอนเต้น
ค่ะ
แดนเซอร์ในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะนิสิตนักศึกษาชมรมศิลปะการแสดง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่เรียนรู้เรื่องของละครเวทีต่างๆ
อือฮึ ค่ะ
ควรจะมาทั้งหมดเพราะนี่คือองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นดูฟรีในประเทศไทยในกรุงเทพใกล้แค่นี้
ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะแล้วเราก็เป็นเจ้าภาพด้วย
ถูกต้อง
มีอีกไฮไลท์มาอีก
และ มีค่ะและที่สำคัญมากๆเนี่ยนะคะเพราะว่ามูลนิธิเพื่อนศิลปะเนี่ยเน้นในส่วนของการศึกษาทางด้านศิลปะการเต้นและการแสดงดังนั้นแล้วเนี่ยผู้กำกับท่าเต้นที่มาจาก
ครับ
ประเทศต่างๆ ที่มาจากคณะต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะมาทำอันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
Master Class
ขออีกที
คือ Master Class
ยังไงคะ
คือ
Master คือเขาเป็น Master ดังนั้นเขาก็จะมาสอนเยาวชนหรือว่า นักเต้นที่เป็น professional ที่เรียกว่าจะต้องมีประสบการณ์แล้วคำว่า
ครับ
Master Class เนี่ยไม่ใช่อย่างน้องโอปอลไม่สมมุติว่าไม่เคยเรียนเต้นบัลเล่เลยเอ๊ะจะไปเข้า
ค่ะ
Master Class บัลเล่ก็งงถูกไหมคะอันนี้
ครับ
ค่ะ
สมมุตินะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ดังนั้นแล้วอันนั้นก็จะมีอันนี้คือเน้นสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นนักเต้นอาชีพ ก็ต้องได้มาทำงานกับมืออาชีพใช่ไหมคะ อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็จะมีในส่วนที่คำว่าเป็นไฮไลท์นิดนึงนะคะ
นั่นคือ
highlight performance อันนี้จะต้องซื้อตั๋ว เพราะมูลนิธิก็ยังต้องการการสนับสนุนนะคะ
มูลนิธิยังต้องจ่ายเงินเขามาเหมือนกันโอเค
ยังต้องการสนับสนุนค่ะ ใช่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ค่ะ
Highlight Perform
ค่ะ คณะอิตาลีนะคะ สนุกสนานมีจากหลายคณะจากเกาหลีจากอิตาลีจากอิสราเอลจากอินเดีย การแสดงอันนี้จะมีแบบแต่ทุกอย่างนะคะจะเป็นการแสดงที่เรียกว่าร่วมสมัย contemporary
ครับ
ที่จริงๆอะไรมันจะแบบเก๋ๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมันๆนะคะ สนุกมากนะคะ อะไรมันจะมีจาก10คณะมาใช่ค่ะแต่จริงๆโอ้โหแบบซื้อตั๋วนี่แบบแพงมากเลยนะคะ
ราคา
600 บาท
มีกี่ราคาครับมีกี่ราคา
<laughs> นั่นนักเรียน300 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วราคาใช่ไหมมีตั้งแต่600 1,200 1,800
โอเคมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรและที่เว็บไซต์ที่ปรากฏนะครับ
ใช่ไหมคะแต่จริงๆใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
และที่เชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศูนย์ศิลปะ
ค่ะ เหมือน ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะนักเรียนก็ 300 บาทเหมือนกันแต่ที่นั่นก็600
เหมือนกัน อ๋อ
บาทเน้น600 บาทค่ะ
โอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
มีบางคณะเนี่ยเขามาแสดงในกรุงเทพก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บินขึ้นไปที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะค่ะค่ะนะคะ
อ๋อบางคณะ
ก็มีเวิร์กช็อปเหมือนกันที่เชียงใหม่นะคะค่ะ
ไปเชียงใหม่แล้วก็บินกลับมาแสดงกรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะย้ำนะฮะถ้ากรุงเทพนะครับมี 21 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมนะครับที่หอศิลป์กรุงเทพกับศูนย์ศิลปะและการแสดงสดใสพันธุมโกมลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะและ 28 ถึง 30 พยนะฮะไปศูนย์ศิลปะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ
ใครรู้ต้องบอกต่อเพราะงานแบบนี้นะลงทุนเยอะงบสื่อ PR น้อยมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่มาแสดงนี่ตัวจริงเลย ในฐานะที่เราเคยเกิดขึ้นจากการทำงานของมูลนิธิเพื่อนศิลปะเนี่ยคุณซันรู้สึกไง
ค่ะ
ผม
บ้างกับงานแบบนี้เชิญชวนได้
รู้สึก ก็ดีมากครับ ตื่นเต้นแล้วก็เหมือนว่า เพราะว่าปีที่แล้วได้โอกาสที่เหมือนมา showcase งานของตัวเอง
บอกเลยฮะว่าถ้าคุณมางานนี้อาจจะมีโอกาสโชคดีแบบคุณซัน โชคดียังไงบ้างอะไรที่มันเกิดขึ้นจากการมางานนี้เปลี่ยนชีวิตคุณยังไงบ้าง
ก็เหมือนปีที่แล้วคือผม showcase ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือแค่อยากโชว์งานของตัวเอง แต่วันนั้นก็มี company จากสิงคโปร์เขามาดูด้วย
ครับ
แล้วเขาเห็นเขาก็สนใจมาก ก็คือหลังจาก Dance Festival จบ ก็ได้อีเมลจากเขา เขาชวนไปสิงคโปร์ไป showcase ที่นู่นครับ ก็คือที่แรกไปที่นู่นไป showcase ก่อน ยังไม่ได้ทำงานกับเขา หลังจาก showcase ที่นู่นเขาก็ชวนไปอีกไปทำงานกับเขาเลยครับ
ถามรายได้ได้ไหมฮะ
ถามอะไรนะ
<laughs> รายได้
ถามเองค่ะ
ถามรายได้เหรอครับ
ที่สิงคโปร์อ้าว
อ๋อไม่ยังไม่มีครับ
แต่ว่าในอาชีพของการเป็น choreograph ที่สิงคโปร์เนี่ยตัวเลขรายได้ดีไหมฮะ
ครับผม คือตอนนี้ยังไม่ได้เป็น choreograph ขนาดนั้น คือครั้งแรกๆก็คือไปเป็นแดนเซอร์กับเขาก่อน
อืมครับ
คนอื่นเป็น choreographer จะบอกเลยว่าครั้งแรกที่ไปนู่นต้องใช้ตังเองไปนู่นครับ
ครับ
ค่าตั๋วเครื่องบินไม่มีใครจ่ายเลยคือไปเพราะว่าอยากไปมากคือว่ามี passion
ครับ อืม
ศิลปินเนี่ยนะคะจะต้องรักมากๆนะคะจริงๆแล้ว
การศิลปะ ใช่ครับ
อืม
นี่ทำงานอย่างอื่นเสริมที่จะเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
แต่จริงๆเมื่อเรามีชื่อเสียงเราก็แน่นอนถูกไหมคะ
โอเค
ก็เหมือนกับงานทุกอย่างค่ะ
ก็ต้องไปถึงจุดนั้นนะครับ
ใช่ค่ะค่ะใช่
ใช่ครับ
เอาละครับกลับ
ค่ะ
มาพูดถึงนะฮะเชิญเลยครับคุณวรารมณ์ปัจฉิมสวัสดิ์ฮะตอกย้ำถึงความตั้งใจในการจัดงานพูดในฐานะที่เป็นคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อนศิลปะให้เราเห็นความตั้งใจของมูลนิธิหน่อย
ค่ะก็จริงๆแล้วของมูลนิธิเพื่อนศิลปะเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเราจัดงานนี้เพราะจริงๆแล้วเราทราบว่าศาสตร์อันนี้คือจริงๆคนจะดูว่า festival หรือเต้นๆสนุกๆนะคะแต่จริงๆศาสตร์อันนี้เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่สร้างคนสร้างเยาวชนและผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
มันคือทำให้เราเนี่ยนะคะอันที่หนึ่งแล้วคนที่ทำอะไรแบบนี้เนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์แบบไม่รู้จบจริงๆแล้วอันที่สองนะคะ จะเป็นคนที่มีความคิดมีสติปัญญาพร้อมด้วยมีสมาธิดังนั้นทำไมเดี๋ยวนี้น้องๆที่ดูหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่ทำไมจะต้องให้ลูกฉันไปเรียนไอ้นั่นไอ้นี่อะไรต่างๆแต่ศาสตร์อันนี้ในการเคลื่อนไหวของตัวเราเนี่ยนะคะเราจะได้ความรู้สึกและเราจะได้ในส่วนของสมาธิจริงๆงั้นอันนี้มันเป็นศาสตร์และจริงๆมันเป็นศาสตร์และสุนทรีไม่ใช่แค่ศาสตร์เพราะถ้าเรามีตรงนี้จริงๆแล้วนะคะชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะเพราะทุกอย่างมันจะเป็นบวกไปหมด ความคิดความอ่านต่างๆของเรามันก็จะเป็นบวกถ้าเผื่อเราความคิดความอ่านเป็นบวกเราก็จะทำแต่สิ่งดีๆมีเพื่อนดีๆมีทุกอย่างดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
โอเคครับเอาละครับถ้าคุณอยากได้ ศาสตร์และสุนทรีนะครับ
ค่ะ
ที่มีความตั้งใจในการจัดงานนะครับโดยมูลนิธิเพื่อศิลปะก็อย่าพลาดงานนี้เลยครับมหกรรมการเต้นนานาชาติ
ค่ะ
International Dance Festival 2014วันนี้ต้องขอบพระคุณครับ
ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานด้วยค่ะขอขอบคุณคุณวรารมณ์ปัจฉิมสวัสดิ์ค่ะกรรมการมูลนิธิเพื่อนศิลปะค่ะและก็อีกหนึ่งท่านค่ะต้องขอขอบคุณคุณพิทยาแพรเฟื่องหรือว่าคุณซันค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะค่ะ ค่ะยินดีค่ะอือฮึ
เรามั่นใจนะครับว่าวันหนึ่งฮะไม่นานเกินรอนะครับ คนทั้งโลกจะอยากเห็นศิลปินนะครับจากประเทศไทยนะครับไปออกแบบท่าเต้นให้เขาไปแสดงความคิดผ่านการแสดงออกนะฮะภาษากายแบบนี้นะครับเราเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยยอมรับแล้วว่านี่คือศาสตร์และศิลป์ที่มีคุณค่านะครับไปดูฮะงานนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ1ปีจะมีแค่
ค่ะ
หนึ่งครั้งค่ะ
1ครั้งครั้งหนึ่งจัดแค่ประมาณสักไม่เกิน ไม่น่าจะเกิน 2 อาทิตย์นะฮะโดยประมาณนี้นะครับอย่าพลาดนะครับขอบพระคุณมากครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเป็นความตั้งใจของเรากับรายการนี้
ไม่เกิน2 อาทิตย์ค่ะ
Event Report ถ้าคุณเป็นคนจัดงานถ้าคุณมีงานที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นจังหวัดอำเภอตำบล ของท่านเนี่ยนะฮะนึกถึงเรานะครับมาตรงนี้กับพื้นที่ตรงนี้ในรายการนี้ครับ Event Report ครับ สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับรายการ Event Report สุดยอดกิจกรรมขอมอบประกาศนียบัตรเพื่อเป็นการขอบพระคุณกรรมการมูลนิธิเพื่อศิลปะครับคุณวรารมณ์ปัจฉิมสวัสดิ์นะครับจากงานมหกรรมการเต้นนานาชาติ International Dance Festival 2014 ครับพร้อมด้วยคุณครูสันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเพชรยาแพรเฟื่องนะครับที่วันนี้มาพร้อมกับงานดีๆนะฮะขอให้งานท่านประสบความสำเร็จครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะคะค่ะ